วิ่งได้7 กิโลเหรอ
ได้หกนั่นแหละพี่แต่ผมออกก่อนพี่ไง
เออ
สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีครับพบกับ2อสอีกแล้วครับวันนี้
เออสวัสดีครับสวัสดีครับ อะฮะ
วันที่เท่าไหร่พี่17ป่ะเมื่อวานหวยออก
ใช่วันนี้17มีนาครับ
วันนี้17 เราเพิ่งวิ่งกันเสร็จพอดี
นะ
พี่ต่ายยังเหนื่อยอยู่เลย
<laughs> เอออันนี้อาจจะวิ่งได้เหนื่อยหน่อย <chuckles> อืม
วันนี้ พี่จะคุยเรื่องอะไรวันนี้
ก็เราก็ต่อเนื่อง ที่เราตั้งหัวข้อไว้อะนะ
ว่า
คือวันนี้ผมว่าเอาส่วนของการพัฒนากายให้สมบูรณ์แล้วก็ สักนิดหนึ่งแล้วก็ต่อด้วยจิต ให้สมบูรณ์
กายสมบูรณ์จิตสมบูรณ์แล้วก็ปัญญาสมบูรณ์
กายสมบูรณ์เนี่ยมัน ปัญญาสมบูรณ์เนี่ย 3ส่วนอะนะฮะ3 ส่วนของชีวิตนะครับ
ทีนี้ ทีนี้อย่างนี้พี่ ผมเสนอพี่นิดนึงนะ
ครับ
ไอ้ที่เราพูดเนี่ยว่ากายให้สมบูรณ์จิตสมบูรณ์อะไรพวกเนี้ยชีวิตสมบูรณ์
อะฮะ เออ
แต่ทีเนี้ยเราคนมันยังมองภาพ ไม่ชัดแล้วก็มองตัวเองไม่ออก
อะฮะ อะฮะ
ผมอยากจะให้พี่เน้นแบบว่า กายไม่สมบูรณ์นะมันเป็นยังไง
โอ้อันนี้ก็จริงๆจริงๆมันก็ไม่ได้ยากนะเพราะว่าผู้คน
เนี่ยอย่างเงี้ย
ที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยถ้าเกิดว่ารูปร่างท่าทางบุคลิกภาพต่างๆการเป็นอยู่ของเราเนี่ยใช่ไหมครับ
บางที
<clears throat> มันยัง <clears throat> เหมือนไม่สันทัดอะเออแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะครับ
อืม
เรา <clears throat> รูปร่างท่าทางหน้าตาอะไรเสื่อมโทรมหรือว่า มีส่วนเกินเยอะนั่นน่ะ
อืมบาง
ใช่ไหมแล้วก็รวมทั้งบุคลิกภาพ ในการที่เราจะไป <clears throat> ทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยที่ว่ามันไม่สะดวกแรงเรี่ยวแรงไม่พอไม่มีทั้งๆที่ เรายังอยู่ในวัยที่มันสามารถจะทำกิจกรรมในหลายๆอย่างได้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราทำไม่ได้ทำได้น้อยกว่าเพื่อนในวัยเดียวกันอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
เนี่ยอันนี้เป็นตัวชี้วัดทั้งนั้นน่ะที่ว่าจะทำให้เห็นว่าอ๋อเนี่ย กายเราไม่สมบูรณ์นะอะฮะ
นะ คือ จะก็อยากให้พี่พูดนะเน้นกายที่ไม่สมบูรณ์เป็นยังไง
อืม ครับอะฮะ
แล้วก็ จิตที่ไม่สมบูรณ์เป็นยังไง
ก็
แล้วก็เอาไว้ตอนนั้นก่อนหัวข้อนั้น
อะฮะ อะฮะครับผม ถึงหัวข้อจิต
ปัญญาไม่สมบูรณ์เป็นยังไง
ครับครับ
แต่ตอนนี้เราพูดถึงเรื่องกาย
เนี่ยก็
จริงๆแล้วมันก็ฟ้องมาด้วยการเป็นโรคนะถ้ามันเป็นมากๆอะนะ
ใช่มันก็เจ็บป่วยอะไรหรือว่าไม่แข็งแรงรูปร่างอ้วนนะครับน้ำหนักเกิน
อ้วน แล้ว แล้วมันมีอีกอย่างนะพี่ที่สังเกตได้ง่ายๆเลย
เออ ครับ
ก็คือเรื่องความฉุ
อะฮะ
การอ้วนฉุเนี่ยก็คือเหมือนกับมันมีพิษเยอะอะมันทำให้เซลล์มันบวมอะ
อะฮะ อะฮะ
เออมันดูออกนะดูจาก
ปัญหาของเราเนี่ยไอ้พวกนี้จริงๆมันก็เห็นได้ง่ายเพราะมันเห็นได้ด้วยตาเปล่าใช่ไหมครับ
เออ
กายที่ไม่สมบูรณ์เนี่ยแล้วก็มันเห็นด้วยตาปัญญาได้ด้วยแต่ทีนี้
เนี่ย
ส่วนใหญ่เราจะไม่เอาตาปัญญาไปมองตัวเองไง
มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะ
<chuckles> ครับ
เออก็คือว่าอย่างสมมุติเรานอนไม่หลับอะ
ครับ
นอนไม่ค่อยหลับเนี่ยคือร่างกายไม่สมบูรณ์แล้วนะพี่
อะฮะ อาก็
ส่วนหนึ่งอะมาจากกายไม่สมบูรณ์แล้วก็จิตไม่สมบูรณ์ด้วยคือเอาพูดถึงเรื่องกายก่อนอะเนี่ยนอนไม่หลับทุกวันอย่างเงี้ย
แน่นอน ครับผม อ้าวก็ มันแล้วเราทานอาหารมากเกินไป หรือว่าน้อยเกินไปอย่างเงี้ยนะครับมันแล้วก็หรือว่าทำให้กระบวนการทำงานของร่างกายมันไม่ปกติอะมันก็นอนไม่หลับก็เป็นเรื่องปกติ
อันเนี้
อันนี้ก็เป็น
ยมันต้อง ดูตัวเองแล้วก็มองตัวเองให้ออกนะ
ใช่ อา
ดูให้ออก
นี่แหละตรงเนี้ยกำลังจะเข้าหาเนี่ยจุดสำคัญก็คือว่าไอ้นั่นน่ะคือเป็นเรื่องของไอ้ผลของมันใช่ไหมครับ
ครับ
ที่เรา มองเห็นได้ว่ากายไม่สมบูรณ์น่ะใช่ไหมครับแต่ว่าแล้วเราจะรู้ตัว
ฮะ ได้ยังไงอ่ะเออ
ได้ยังไงเออ
แล้วตอนนี้นะพี่คนในสังคมเนี่ย
<chuckles> อือฮึ
ไม่รู้ตัวพี่
ส่วนใหญ่
ไม่รู้ตัวแล้ว
รู้หรือรู้แต่รู้แล้วก็ไม่มีความ
ไม่รู้จะ action ยังไงอ่ะ
ใช่ไม่รู้จะพัฒนามันได้ยังไง
ตอนนี้นะ
แล้วก็จิตใจก็ทดท้อเนี่ยเดี๋ยวต้องไปว่าถึงเรื่องจิตใจด้วยที่มันจะมาเสริมอะทำให้เรา
ตอนนี้ปัญหาที่เราคุยกันเนี่ยนะ
มีความพยายามอะอะฮะ
มันเป็นปัญหาของประเทศไทยเลยนะ
อาครับ
ของประเทศชาติเลยนะ
จริงมันก็เป็นทั้งโลกอะ
เออ
<laughs> ของมนุษย์
เออเรื่องกายที่ป่วยเนี่ยแบบโอ้โหเป็นปัญหาของแพทย์อะพูดง่าย
<chuckles> ครับ อะฮะๆถ้าเกิดว่าเราดูแลสุขภาพร่างกายให้มีสุขภาพที่ดีมีสุขภาวะดีใช่ไหมทุกอย่างทุกส่วนน่ะมันช่วยได้หมดอะมันไม่ใช่ช่วยได้แต่ตัวเราอย่างเดียวนะ
ๆใช่
เออมันช่วยผู้อื่นที่เขาจะต้องมาเป็นภาระ
ใช่
<chuckles> ช่วยเหลือหรืออะไรเราได้ด้วย
ละ
ช่วยสังคมช่วย องค์รวมทั้งหมดอะนะครับของที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตเนี่ย
อืม คือ
โรงพยาบาลหมออะไรแพทย์ต่างๆเนี่ยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
การผลิตยาการอะไรต่างๆก็จะลดน้อยลงไปเลยถ้าเราดูแลกายให้สมบูรณ์ได้
ก็ พี่ พี่ก็เขาบอกว่าหมอที่ดีที่สุดอะคือตัวเรา
อือฮึ ใช่อะฮะ
ผมก็ยังไม่เข้าใจนะตอนนั้นก็ยังแบบเอ้ยมันจะเป็นไปได้ไงมันก็ต้องหมอสิวะ
อะฮะๆ เออก็คือก็กลับมาดูแลตัวเองไง
เออ
มาระมัดระวังดูแลรักษาบำรุงในทางที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
อืม มันได้ผลจริงๆคือถ้าเราดูแลตัวเอง
อือฮึ
ดูกายตัวเองให้ดีให้เหมาะสมเนี่ยนะ
ครับ
มันได้ผลมันไม่ป่วยจริงๆ
ใช่
เออ
ถ้าเกิดว่าเรา <coughs> สมมุติ ทั้งปีเนี่ยใช่ไหมครับจากเดิมเนี่ยเราอาจจะต้องไปหาหมอ สัก3ครั้งสมมุติเงี้ย
ครับ
แต่เรา <coughs> ดูแลแล้วปีนี้หรือว่าทั้งปีอาจจะไปหาสักครั้งเดียวเท่ากับเราลดทรัพยากรอะไรต่างๆทั้งของเราของผู้อื่นส่วนรวมสังคมได้ไป2ครั้งแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
เท่ากับลดไป2เท่าอะ ของที่เราไปหาถ้าก็ลองคิดดูดิถ้าเป็นอย่างงั้นเนี่ย <coughs> ไอ้องคาพยพต่างๆสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมสังคม ไม่ใช่แต่เฉพาะตัวเราอะใช่ไหมครับมันก็จะ
เออ
ประหยัดไปหมดอะ
ครับ
มันก็จะไม่ต้องสิ้นเปลือง
ใช่
ก็ทุกคนผมว่าก็พอรู้อะนะว่าถ้าออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงแล้วมันก็จะเจ็บป่วยน้อย
พี่แต่ว่า
เนี่ยเป็นเรื่องปกติ
ผลที่มันออกมาเนี่ยก็คือเหมือนกับเขารู้หรือไม่รู้ก็ไม่รู้แหละแต่ว่าผลที่ออกมาเหมือนมันสอบตกอ่ะ
อือฮึ ใช่ อาครับ
เหมือนมันป่วยกันมากอ่ะมันเป็นเบาหวานความดันมาก
โดยรวมอะโดยรวมจะเป็นอย่างงั้นเพราะว่าก็ดูท่านคุณสุชาติสังเกตดูสิ ในหมู่บ้านเราที่บอกอะเราคุยกันบ่อยๆว่ามีคนที่ออกมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้าๆ หรือตอนเย็นก็แล้วแต่เนี่ยสักกี่คนน่ะใช่ไหมครับได้กี่เปอร์เซ็นต์ของคนทั้งหมู่บ้านน่ะ
อ่า หมู่บ้านมี 500 หลัง
ผมว่าไม่ถึง 5%มั้งไม่ถึง <chuckles> ไม่กี่เปอร์เซ็นต์อะไม่ถึง5%หรอกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ถ้าเทียบกับว่าคนที่ไม่ออกอีก95%น่ะ
อืม
ไม่ดูแลสุขภาพตัวเองแต่บางคนก็อาจจะดูแลด้วยวิธีอื่นก็ได้นะ เออ
คนส่วนใหญ่อะไม่มาออกกำลังกายไม่
อือฮึ ครับ แต่การออกกำลังกายด้วยการมาวิ่งอะไรตอนเช้าตอนเย็นอะไรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ทำให้มันจะเป็น วิธีการที่ประหยัดค่าใช้จ่ายที่สุดอะ
ครับ
แทบจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเลยเพราะว่าไอ้พวกเสื้อผ้ารองท้งรองเท้าอะไรเนี่ยเราก็ต้องใช้อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับรองเท้าวิ่งเราบางคนก็เอาไปใช้เป็นทำงานได้ด้วยหรือไปใช้
คือ
แต่งตัวกายแต่งกายออกไปข้างนอกได้ด้วยเหมือนกัน
พี่ต่ายแตะนิดหนึ่งนะคือผมขอเสริมพี่ต่ายนิดหนึ่ง
อืม อือฮึ
คือผมบอกว่าคนทั่วไปที่เขาพลาดเนี่ยก็คือเขาไม่ได้มาดูตัวเอง
อืม ใช่เออ
คือเลยก็เลยมองไม่เห็นว่าไอ้กายเนี่ย
ใช่
มันอ้วนนะมันป่วยนะมันตรงนั้นไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะจิตเราเนี่ยไอ้สมองเรามันไปมองแต่ข้างนอก
ใช่ ครับ ครับ ไปมุ่งอยู่ข้างนอกอาใช่มันไปมุ่งอยู่ข้างนอก
มันก็เลยลืมกายเลยนะแม้กระทั่งเป็นตัวที่เราอยู่กับเราเนี่ย
เออ ใช่
แต่เขาลืมไอ้นี่เรื่องจริงผมอยากให้พี่น้องไปสำรวจตัวเองว่าเรากายเราอะบกพร่องตรงไหนบ้างเราผิดปกติตรงไหนบ้าง
อา ครับ อะฮะ ครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยพี่
ร่างกายเราก็เหมือนถ้าเปรียบเทียบเหมือนรถยนต์น่ะ
ครับ
ถ้าเราดูแลรถยนต์ให้ดีบำรุงรักษาดีเราก็ใช้ รถได้นานใช่ไหมครับใช้ได้คล่อง <chuckles> ไม่ต้องรอให้มันเสียเราถึงไปซ่อมใช่ไหมถ้าเราดูแลบำรุงรักษาไอ้ร่างกายเราก็เหมือนกัน
ครับ
ถ้าเราดูแลรักษามันดีใช่ไหมครับ
ครับ
เอ่อ
แล้วก็มอง
ไม่ ปล่อยปละละเลยมันน่ะ
ผมว่านะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าจิตเราอะมามองกายเราทุกวัน
ครับ
มาเฮ้ยกูบกพร่องตรงไหนวะทำไมกูอ้วนทำไมฉันป่วยทำไมแล้วก็จิตมันเขาเรียกอะไรฝักใฝ่อยู่อย่างเงี้ย
อะฮะเออ ฝักใฝ่อยู่กับกายอา <chuckles>
เออเดี๋ยวคำตอบมันจะปุ๊ดออกมานะ
ใช่ ใช่
แต่เนี่ยเราไม่มองเลยเรามองแต่ของกินเรามองแต่เที่ยวเรา
เออ ใช่ นี่แหละถ้ามองกายบ่อยๆนี่แหละมันจะ เขาเรียกว่าไปปลุก <chuckles> พลังเรียกพลังพุทธะ
เออ
คือพลังตื่นรู้เออ <chuckles> ให้ขึ้นให้ที่มันมีอยู่ในตัวเราอยู่แล้วแหละ <chuckles>
เออใช่เนี่ย เพราะว่า
ให้มันเกิดขึ้นมา <chuckles>
ผมว่าเรื่องนี้สำคัญคือคุณต้องดูกายคุณให้ออกก่อน
ครับ
คุณถึงจะรู้ว่าความบกพร่องผิดพลาดเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
พอเรารู้แล้วปุ๊บเราถึงจะออกกำลังกายหรือเราจะแก้ไข
ใช่ อันนี้แหละ
แต่ถ้าเกิดเราไม่บอกเขาตรงนี้นะ
อะฮะเขาก็ไม่รู้เออเขาไม่รู้ว่าร่างกายที่เป็นอยู่เนี่ยมันดีแล้วหรือยังหรือยังไม่ดีหรือว่าควรจะทำยังไงให้ดีกว่านี้อะฮะ
ก็กูก็ไม่รู้จะออกไปทำไม อ่า ครับวันนี้ผมว่า
ตรงเนี้ยเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต่อเนื่องไปที่บอกว่าเอาจิตของเราเข้ามาดูกายตัวเองล่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพูดต่อในเรื่องจิตเนี่ย
ที่ว่าเราต้องมาสำรวจ
ทำไง จะทำ
กาย
แล้วก็พัฒนากายใช่ไหมครับพอสำรวจแล้วพัฒนากายให้สมบูรณ์แล้วต่อไปเราก็จะพัฒนาจิตให้สมบูรณ์
ใช่ อ่าแต่เรื่องจิตเนี่ยสำคัญ
ต่อเนื่องไป อันนั้นสำคัญที่สุดอะอะฮะสำคัญอะฮะ
สำคัญสำคัญ เพราะว่าที่เราไม่ออกกำลังกายที่เราป่วยที่อะไรเนี่ย
อือฮึ
ส่วนใหญ่เลยก็มาจากจิต
อาใช่เพราะว่าจิตเรา
นะ
ไหลไป
จิตจิตมันไม่สั่งอ่ะ
ในทางที่เอาสบาย
ใช่
<chuckles> ในทางที่จะไม่ยอมลำบากไง
เออมัน
ในเรื่องในเบื้องต้นลำบากก็เรียกว่าลำบากในเบื้องต้นนะ
อ่า
แต่ถ้าเมื่อเรายอมลำบากเบื้องต้นแล้วต่อไปสบาย <chuckles> สบายมากกว่าที่สบายเคยสบายอีก
เออก็วันนี้เราฝากเพื่อนๆให้ไปสำรวจตัวเอง
ครับ
ว่ากายมันผิดปกติตรงไหนบ้าง
มัน ยังไม่มีไม่สมบูรณ์ในส่วนไหนบ้างแล้วก็พัฒนา <chuckles> ครับผม
ใช่ใช่ ส่วนที่บกพร่องที่มีปัญหาของกายเราอะมีอะไรบ้าง
อือฮึ
แล้วถ้าเกิดสำรวจได้แล้วตัวเองบกพร่องตรงไหนนะ
ครับ
ลองเขียนคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้นะครับ
ได้เลยอะฮะแล้วเรา
ดูซิผมจะดูว่ามีใครดูจบบ้าง
ลองดูกายตัวเองแล้วก็
<chuckles> เออ
ลองคอมเมนต์ตัวเอง <chuckles>
คอมเมนต์ตัวเองมาเลยว่าตัวเองเนี่ย
ว่าตัวเองเนี่ยมีอะไรส่วนอะไรที่มันควรจะต้องพัฒนา
บกพร่อง แล้วเดี๋ยวเรา
แก้ไขเปลี่ยนแปลงมันอะฮะ
จะบอกวิธีแก้ไข
ให้มันเพื่อนำไปสู่ความสมบูรณ์ของร่างกายให้ได้
ใช่โอเคครับ
ครับผมครับผม
ครับวันนี้แค่นี้พรุ่งนี้พบกันใหม่
ครับวันนี้ ครับผม วันนี้ฝาก
ข้อคิด
ธรรมะธรรมะ <chuckles> เขาเรียกว่าธรรมะสมาธิไว้ข้อหนึ่งบอกว่าเริ่มต้นก็คือ ให้ <coughs> ปราโมทย์ ก็รื่นเริงเบิกบานใจนะครับเช้าตื่นขึ้นมา
อืม
ปีติอิ่มเอมใจปัสสัทธิสงบเย็นผ่อนคลายคลายใจ นะสุขก็เพลิดเพลินเจริญใจก็แล้วก็สมาธิให้มีจิตตั้งมั่น
อืม
มีธรรมะสมาธิ5ประการติดตัวไว้เสมอ
ห้าประการเอาใหม่ข้อหนึ่ง
ปราโมทย์
ปราโมทย์ข้อสอง
ปีติ
ปีติข้อสาม
ปัสสัทธิ
ปัสสัทธิ
สุข
สุข
แล้วก็สมาธิ
สมาธิโอ้โห
มีธรรมะสมาธิ5ประการติดตัวไว้ตลอดเวลา
โอ้โห อันนี้บอกเกินไปก่อนแล้วกันนะ
<chuckles> ครับผมครับ
<chuckles> โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับ <chuckles>